ครับ นี่ก็เพลี้ยแป้งเนาะ ที่จับบนต้นอ้อยนะ ปีนี้ระบาดหนักเลย หลายเจ้าหลายแปลงนะครับ บางเจ้าเขาก็จะใช้ยาฉีดนะเนาะเพื่อกำจัดมัน ส่วนของเราเนี่ยจะปล่อยมัน เดี๋ยวจะมีแมลงพวกอ่าพวกด้วงพวกต่อทองแมลงหางหนีบเนาะแล้วก็อีกหลายชนิดนั้นมาช่วยกินเพลี้ยนี่เนาะ ใช้ธรรมชาติกำจัดธรรมชาติเนาะเราไม่ต้องไปฉีดยามัน นี่ก็มีผลต่ออ้อยนะทำให้อ้อยเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตในเพลี้ยตัวนี้นะสำคัญอยู่ ระบาดหนักเป็นทุกต้นเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ มาเล่าสู่กันฟังครับผม สวัสดีครับ